เราทดลองสูบน้ำ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่เรามีอยู่แล้วนะฮะ สองแผงแผง mono สองแผงครับ นะฮะสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์สองแผงต่อแบบอนุกรมนะฮะ แล้วก็ มาซื้อปั๊ม ซื้อมอเตอร์ brushless เพิ่มครับ มอเตอร์ brushless ขนาด สี่ร้อย อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ สี่สิบแปดโวลต์ครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์สี่สิบแปดโวลต์เราซื้อมาเพิ่มนะ ซื้อมาเปลี่ยนทำงานแทนเครื่องสูบน้ำตัวนี้ครับ ก็ใช้มา ยี่สิบ ปีได้แล้วฮะ ส่วนที่เราทำเพิ่มเติมมาจากปั๊มเนี่ยฮะทำเพิ่มเติมมาก็ ตรงนี้ครับจุดนี้ แต่เดิมเป็นเข้าสองนิ้วฮะ ครับ เข้าสองนิ้วครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น สามนิ้วฮะ สูบน้ำในสระเข้าสามนิ้ว ครับ เข้ามาสามนิ้ว แล้วก็ออกสองนิ้วเช่นเดิม นะ ปั๊มชักออกสองนิ้วเสร็จแล้วที่เราทำเพิ่มมาก็มีแอร์แวร์เนี่ยครับ ครับแอร์แวร์ทำเพิ่มมา เพื่อต้องการแรงดันน้ำนะครับ เพราะว่ามอเตอร์นี่ได้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์นี่ ก็อาจจะ แรงดันอาจจะหมุนช้าเป็นบางจังหวะนะครับเพราะว่าได้พลังงานจาก โซลาร์เซลล์ อาจจะหมุนช้าเป็นบางจังหวะ บางช่วงบางเวลา ไม่เหมือนกับเครื่องสูบน้ำครับ ไม่เหมือนกับเครื่องที่ใช้น้ำมัน อันนั้น คงที่ครับความเร็วคงที่แล้วก็จะไวกว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นแรงดันน้ำก็จะดีกว่า เราไปดูเลยครับว่าน้ำออกอย่างไร ดูตรงนี้ก่อนครับ ดูตรงนี้ก่อน ตรงจุดใกล้ๆนะครับ จุดใกล้ๆนี่ก่อนครับ อันนี้ความสูงสองเมตร ใช้หัวพ่นน้ำเป็นปีกผีเสื้อ นะ ความสูงสองเมตรครับ แล้วก็ ดูแรงดันน้ำ ครับ ส่วนอันนี้ก็ความสูงสองเมตร ใช้หัวพ่นน้ำเป็น สปริงเกอร์ เป็นมินิสปริงเกอร์ นะฮะ อันนี้ก็ความสูง นี้น่าจะเป็น ความสูงตรงนี้ก็เมตรหกสิบ ประมาณโดยประมาณ ความสูงตรงนี้ประมาณเมตรหกสิบครับ ใช้แบบปีกผีเสื้อ ครับทำไมเราจึงใช้ ความสูงขนาดนี้ นะดูแรงดันน้ำ ถ้าจะถามว่าทำไมเราใช้ความสูง ต้องใช้ <laughs> หัวพ่นน้ำสูงขนาดนี้ เหตุผลก็คือเรา จะ ปลูกเราจะปลูก พริกไทยครับ ปลูกพริกไทยกับไป ต้นขนุนฮะ นะฮะเห็นไหมฮะ คือเราเลี้ยงพริกไทยไปกับต้นขนุน นะครับ อันนี้เราก็เป็น เสา เสาไม้เก่า นะครับ เราก็เตรียมไว้ปลูกพริกไทยเช่นเดียวกันครับ ความสูงก็ สองเมตรกว่า สามเมตรนะฮะ เราทำไว้ เตรียมไว้ครับเตรียมปลูกพริกไทยครับ บริเวณนี้ ส่วนตรงนี้ ก็ปลูกพริกไทยเช่นเดียวกันครับเราชำกิ่งมะนาวไว้นี่ก็จะปลูกมะนาวในวงปูนครับเตรียมวงปูนไว้ไกลๆนั้น นะครับ พริกไทยที่เราปลูกไว้แล้ว นะฮะ อันนี้ก็ความสูง เมตรกว่าๆครับ หัวสปริงเกอร์แบบปีกผีเสื้อครับ ดูแรงดันน้ำ นะฮะ เหตุผล ก็คือที่เราใช้อย่างนี้ก็ ทดลองครับระหว่างปีกผีเสื้อกับหัวมินิสปริงเกอร์ ว่า อันไหนจะให้น้ำได้ดีกว่ากัน นะครับ รูที่น้ำออกก็เท่ากันครับ แต่จริง อยากได้ หัวให้พ่นน้ำแบบปีกผีเสื้อที่รูเล็กที่สุดแล้วก็นะฮะ ไม่ต้องมีรู ยังตอนนี้ยังหาอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูห่างจากนี้ออกไปอีก ห้าสิบเมตรครับ นี่เราเดินมาไกล จาก ที่ตั้งปั๊มนะครับ ก็หกสิบเมตรครับ นะฮะดูแรงดันน้ำ ที่สปริงเกอร์ครับ นะฮะ แรงน้ำขนาดนี้ก็โอเคเลยครับ นี่ครับ สบายสบาย เราไปดูไกลออกไปอีกที่ต้นลิ้นจี่ครับ ท้ายสวน จุดนี้ก็ห่างจากปั๊ม ก็หนึ่งร้อยเมตรครับ นะฮะ เรา รดน้ำ อันนี้เป็นต้นลิ้นจี่ครับ ให้น้ำแบบสปริงเกอร์ ครับ ดูบริเวณวง สวิงของน้ำ สปริงเกอร์นะครับ โอเคเลยครับกว้างพอสมควรครับ อยู่ห่างจาก ปั๊มอยู่ท้ายสวนนะฮะอยู่ห่างจากปั๊ม หนึ่งร้อยเมตรครับ โอเคครับ